กำลังใจแน่นสุดๆไปเลย ปู่ไพวงษ์แม่แอฟพ่อสงกรานต์มาเชียร์น้องปีใหม่ ออกงานอีเวนต์เดินแบบในวันเด็ก เป็นภาพที่น่ารักอบอุ่นละมุนใจในวันเด็กปีนี้เลยค่ะ เมื่อแม่แอฟพ่อสงกรานต์และคุณปู่ไพวงษ์มาส่งกำลังใจแน่นๆให้กับน้องปีใหม่ ที่ฉายเดี่ยวออกงานอีเวนต์เดินแบบในงานวันเด็กที่เซ็นทรัลชิดลมแบบติดขอบเวที แถมน้องปีใหม่ยังทำได้ดีจนคุณปู่คุณพ่อ อมยิ้มไม่หุบถ่ายคลิปไม่หยุดเลยทีเดียว แถมงานนี้นะคะ คุณปู่ยังได้ขึ้นไปอวยพรวันเกิดให้กับน้องปีใหม่ย้อนหลังอายุครบเก้าขวบให้กับหลานสาวคนสวยอีกครั้ง หลังคุณปู่ได้จัดของขวัญชิ้นใหญ่ให้น้องปีใหม่เป็นรถหรูคันใหญ่ป้ายแดงให้ไปเลย ถึงจะมีดราม่าจากชาวเน็ตว่าหลานขับไปแล้วหรอ แต่จะสนจะแคร์ทำไมก็คุณปู่อยากจะซื้อให้จบนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ